10 11ครับ เข้ากลุ่มปิดเลยนะครับ เหมาๆเลยครับพี่น้อง 208 บาทครับ ครับผม เข้ารับชมรับครับ มีเพชรทหารแล้วใส่ชุดเพชรนะครับ อุ้ย ตื่นเต้นเนี่ยพี่น้อง ตื่นเต้นมาก ครับผม เวทีกำลังแล้วๆ ใส่ไฟใส่หยังกันแล้วๆ พี่น้อง ครับผม ก็บ่มีหยังหลาย ชมบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีครับผม ตั้งเวทีจังซี่ครับพี่น้อง ปิดเด้อพี่น้อง มาก่อนนั่งหน้าครับ ปูสาดถ่าอยู่กลุ่มปิดเลยพี่น้อง ปิดเหมาๆ ครับพี่น้อง 208 บาทครับ ชมบรรยากาศ ใส่ เตรียมใส่ไฟครับ หลังเวทีอะ ใส่ขนแล้ว ป๊าด มาทำงานแล้วนะพี่น้อง ทำงานแล้ว กลุ่มปิด ปิดเข้าเลยพี่น้อง รีบเข้าด่วนเลยพี่น้อง 10 11 ครับ โอ้ ผมเห็น เพราะว่าผมก็บ่ได้เห็นนะครับ บ่ได้เห็นนะครับ บรรยากาศใส่ขนนกขนปีกนก เฮ็ดงานแต่เว็นๆ หลับ สุดยอดเลย สวัสดีครับ ยายไล่มีข่าวดีจะบอก วันที่ 10 วันที่ 11 นี่ มันมีกลุ่มปิดเลยเด้
ถูกต้อง รู้แล้ว แชร์แล้ว
อุ้ย สุดยอดเลย
รู้แล้ว แชร์แล้ว
208 บาท
ถูกต้อง
ใส่ชุดเพชรว่าซั่น สุดยอดเลย
เอาไปทางไหนนี่
เอาแต่ก่อนหมู่เลยธนดล มีอะไรไปอาบน้ำอาบท่ามาแต่งตัวหล่อหอมกุ้มเลยพี่น้อง โอ้ย เพิ่นบ่ได้อาบน้ำใส่ได้ เพิ่นอาบน้ำคลองนี่เด้นี่ เนี่ย จะตักน้ำอาบแล้ว เอาบรรยากาศหลังนอนดีๆ เด้พี่น้อง นี่ย่างมานี่ รับ ไหน อู้ โอ้บรรยากาศวัดสวยมาก ตอนนึงก็ขึ้นไปไหว้พระพี่น้องงูงามมาก วัดสวยมากเลย ขึ้นไปไหว้พระอันเทิงครับ ชมบรรยากาศ เห็นอย่างนี้วันนี้ สวัสดีครับ
ลำขอนแก่นเนาะ
อันนี้
หมอลำเรา
มีข่าวดีจะบอกเด้
อย่าเพิ่งเขาเห็นรายการ
พอมีข่าวดีจะบอก วันที่10วันที่11นี่ มีกลุ่มปิด
เดี๋ยวค่อยปิด
บัตรราคา 208 บาท
ให้พวกหลานรับก่อน
โอเคโอเครายการเฮาผู้ใดสิเขารายการเฮาก็ได้ครับพี่น้องบ่ว่ากัน
เดี๋ยวค่อยปิด ค่ะ
แม่เต๋ามาแม่ แม่เต๋าก็มาเข้ารายการแม่
อ้าวแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
สิบนิ้วยอ มือโนม ปานมก่อนมาอ่อนแอว
อ้าว
ผู้ฟังเอ้ยก่อนสิเคยปองเอวแนวลำลวงบอกห้องหู ขออภัยคุณพ่อตู่ขออภัยคุณแม่ตู่ ก่อนสิก้าวคำแถลง
เด้อบ่ได้ยินดอกเฮามีไมค์เฮามีไมค์บ่มีหยัง
ยังก่อนนะ
เฮามีไมค์เฮามีไมค์เฮาอย่าลืมเฮามีไมค์
มันได้ยินเสียงไผเนี่ย
ได้ยินแต่เฮาสองคนนี่แหละ
อ๋อนี่ได้เสียงเหรอ หวาดใจแล้วเนาะบัดนี้
เดี๋ยวเปิดเพลง
อีพ่อ ทำไมมาแกล้งหมูเนาะ หวาดใจเหรอเรื่องไม่ใช่ปะ
บ้องเยี่ยมบ้องเยี่ยม
ผู้ฟังเอ้ยก่อนสิเคยป้องแอว แนวลำลวงบอกคองหูมาอีกจะกล่องเนี่ย
มาแล้วลูกมาแล้วลูกมาแล้ว
มานี่มาล่ำเพื่อนมาถาล่ำเพื่อนมานี่
เบี้ยเบี้ย พ่อสูถาอยู่นี่เบิดมือนี่
ไถพี่ต่อไปไถพี่ต่อไปเด้อ
มันคืออะไรพี่
เอา เอาก็ต้องศิลปินเป็นคน
เอา มันยังบ่จบอีกบ่
ฮะ
เอาเมียเอาให้จบ
ป้องแอวนี่แหละว่าไปใจ ผู้ฟังเอ้ยก่อนสิเคยป้องแอวแนวลำลองบ่คองหู ขออภัยคุณพ่อตู่ขออภัยคุณแม่ตู่ ก่อนสิก้าวคำแถลง นักแสดงคือฉัน ได้กันมาเป็นคำมอน บางคนมองหมอลำนี้ บ่มีศักดิ์บ่มีสี ลดเที่ยวเอินขึ้นมา ดา โอ้ยน้อแม่ จากผู้ตีผู้ขา มันเลยล้นแต่พบพาน ไปลำบางหมู่บ้านจนอกสั่นขวัญหาย จากสิเริ่มน้ำใจ ผู้จ้างได้ ให้คน ยอ
บอเดี๋ยว
แนวมองไปทางใต้
ป้านางเอกนางบ่อาบแม่พี่น้อง
รอยคนรอยดวงใจ
นางเอกขอยาซาผมไหม
ไปคน กำดอกค
เด้
น
ดีคนหนึ่งอยู่ดิ
เก
นางเอกขอยาซาผมไหม นี่เด้
ให้ลิตนหมอลำเน
ไปขอยาซาผมกูให้บีบเอา
โอ้ยมันก็เลยสิบ่จบ
ขวดพุ่น
ลุกมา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 
กราบขอวอนพวกน้องพี่
บีบใส่ในขวด
หมอลำนี้
บีบเอาขวดไปขอเอาไหม
กะแมนของ
ไปเบิ่งในคลิปมันบีบเอาจน
อ่ะปอมแปมน้ำบ่อาบ
ใส่เข้าไปมือสองมือ
น้องพี่
เงือดไหล
โอ้อาจวดจาดไปพี่น้อง
ว่าอันนี้มันเป็นล่ำลอดล่ำลัดค่ะพี่น้องค่ะ
คลิปนี้โอ้ยอย่างไรครับพี่น้องเจอคลิปนี้นะครับเด้อ
อ๋อยาซาผม